8 ครึ่งเลยนะคะ เดี๋ยวยายแมวจะแกงเลียงยอดข่าให้พี่สาวนะคะ พี่สาวมันอยากกิน แต่แกงกับปลาหมึกนะคะ ออกตัวยายแมวไม่กินนะคะ เพราะมันแสลง ของแสลง นี่หัวเก๋เคยหัวหอมนะคะ มีใส่กุ้งแห้ง กุ้งแห้งก็ไม่มีนะคะ กะปิกันนะคะ กะปิ เกลือ เดี๋ยวเดือดก็ยายแมวใส่ปลาหมึกนะคะ แล้วก็ใส่ยอดขาม พี่สาวมันชอบกิน แต่เดี๋ยวยายแมวจะแกงหัวปลาแซลมอนนะคะ แกงส้ม น่าว่าทอดหน่อไม้ดองสักนิดละ หน่อไม้ดองก็แหลง บ่รอยถึง 2 เดือนก่อน นี่ยอดขามนะ น้องสาวมันหามาให้น้องสาว แมวล้างเรียบร้อยนะคะ ตัดเลย ปลาหมึกก็เอาหกตัวพอ พอกุ้ง พอเกยกุ้ง เกยนี่มันเป็นเกยกุ้งนะคะ ไม่ใส่ก็ได้ แต่ใส่สักนิด แต่ยายแมวไม่กินนะคะ ปลาหมึกมันแหลงคัน ยายแมวอยากให้หายก่อนค่อยกิน เดี๋ยวรอเดือดนะคะ ยายแมวแกงหัวปลาแซลมอนแต่ยังแข็งอยู่เลยนะคะ เพราะยายแมวใส่ช่องฟรีซเอาไว้ ยายแมวว่าอีทำสุกี้เองวันนี้ แต่ไม่รู้แลกว่าแล้วนะคะ เพื่อกับข้าว เดี๋ยวกับข้าวมาแล้ว ยายแมวใส่เกลือใส่ชูรสนิดหนึ่งแล้วนะคะ ยายแมวคน ไม่อยากให้มันแตกตีนะคะ มันแลสีไม่สวย มันจะเป็นแหมนะคะ ถ้ามันแตกตี มันจะเป็นโคน เดี๋ยวยายแมวไว้ลงไปเก็บลูกเขือพวง เห็นมากจัง เดือดแล้วนะคะ ยายแมวใส่หัวปลาหมึกอะ ไม่มีกุ้งแห้งอะนะแมวให้ก็ไป500แล้วบ่ายก็ซื้อกุ้งแห้งให้ กุ้งแห้งไม่มีนะคะว่าปันปื้อก็ไม่รู้ว่ากลัวโควิดก็ไม่รู้ แต่ยายแมวฝากพี่สาวไว้แล้วนะคะ500คือรสตุร่อนก็สูงนะคะแต่แมวปกติแมวก็กินนะคะ นี่แมวไม่ค่อย สบายแต่มันมีแผลนะคะ แมวเลยไม่กิน ชิมแล้วคือร้อย เดือดเดือดแล้วก็ยายแมวก็ใส่หยดก้ามเลยนะคะ พี่สาวมันชอบ เปรี้ยวๆ หยดยายแมวชอบหยดเมานะคะแต่พี่สาวมันชอบหยดก้าม โอ้เดือดแล้วเดือดแล้วนะคะเดือดแล้วเดือดแล้วเดือดแล้ว เดือดแล้วนะคะเดือดแล้วเดือดแล้ว เดี๋ยวรีไฟสักหน่อยนะคะ โอ้หอมจังหอมจัง ใส่หยดข้ามเลยนะคะ เดี๋ยวแม่จะแกงหัวปลาแซลมอนนะคะแมวซื้อมาห่วง70 70ถือว่าแพงนะคะเพราะว่าวันนั้นยายแมวซื้อโล40เอง สามหัว80ไม่ได้เก็บข้าวนะคะกินเปล่า นี่ถ้ามีหลายหัวยายแมวก็นึ่ง เปรี้ยวๆนะคะนึ่งใส่ขิงใส่ ผักชีอะไรก็โอ้ตำน้ำจิ้ม ร้อยใส่ซีอิ๊วขาว วันนี้ส้มต่อส้มไม่โต้กันนะคะ แต่นี่ยายแมวไม่กิน แกงเตยายแมวไม่กินเลยเกือบ2 เดือนแล้วนะคะแต่วันนั้นแกงมัสมั่นอยู่นิดหนึ่ง อยากกิน อยากกินก็แกง เดี๋ยวเดือดก็ได้เลยนะคะ ยายแมวไม่ชิมนะ เดี๋ยวยายแมวจะแกงส้ม ยอดมัก ปลาแซลมอนนะคะ ส้มมี เสร็จแล้วนะคะแกงส้มหยดข้าม ยายแมวแกงส้มนะคะ นี่น้ำแกงยายแมวเดือดแล้วนะคะยายแมวแกงส้มหัวปลาแซลมอนนะคะ หัวยายแมวซื้อมา70 บาท ตับไม่ออก ยายแมวเอาตั้งชิ้นนี้ เป็นเนื้อจ้องชิ้นนะคะแต่เนื้อนี้ เนี่ยยายแมวเอาตั้งนี้เลยได้ตั้งนี้เลย แกงกินเปล่านี่ยายแมวแกงกินเปล่านี่ แต่เนื้อก็เยอะนะคะไม่ใช่ว่าไม่มีเนื้อนั่นแหละเนื้อถ้าเป็นเล่มเป็นเล่ม ไม่แรงครับ อย่าไปคนนะคะรอ ยายแมวใส่ส้มแกกสองสามชิ้นแล้วรอ ยายแมวไม่ได้ต่อเลยนะคะ เดี๋ยวรอลูกก้าม เติมลูกก้ามเล็กน้อยนะคะให้พี่เศร้าบีบมาอยู่
เนี่ยร้านนี้พอไหมน้อง
เตือนแล้วนะคะเดี๋ยวยายแมวจะปิดขั้วปลาสีนี้นะคะ ให้มันจมน้ำเลย ยายแมวแกงไม่ตอดปักนะคะ วันนี้ซ่องส้มปลากันนะคะ ส้มแกงจืดทั้งของพี่สาวแกงส้มนี่ของยายแมว แต่ยายแมวกินเบอร์เดียวนะคะเบอร์สองไม่เอาแล้วกันนะ น้ำตาลนะคะ ชูรส เกลือ ยายแมวเติมเกลือนิดนะคะเราก็ได้เลย เกลือ น้ำตาลนิด ร้อยแล้วนะคะเค็มข้นเลย ยายแมวไม่ตอดป๊อกยายแมวกินปลาเปล่าแกงกินปลาเปล่า ได้ต่อประตูนึ่งรองตัวก็เสร็จแล้วนะคะ นี่ยายแมวไปซื้อไตกลางเนี่ยนะคะ มันตุ้ง70 บาทเหมือนกันเดี๋ยวยายแมวหยิบต่อไปวัด ปลาโจบอันก่อนยายแมวเจอร่องตุ้งนะคะตอด ไปวัด ปลาจันแววเลย ดีใจแก่ตายปลาจันมด เอาเสร็จแล้วนะคะแกงส้มเดี๋ยวยายแมวตอดปลาทูนึ่งสองตัวก่อน ทอดมาก็ไม่เคยกินในบ้านยายแมว เสร็จแล้วนะคะกับข้าว ส่งส้มนะคะปลาตากันแกงส้มปลาแซลมอนกับ ต้มตียดก้ามปลาหมึก ต้มตีของพี่สาวแกงส้มของยายแมว กับปลาเค็ม กับข้าวยายแมวพร้อมแล้วนะคะ ส่งส้มจนกันนะคะวันนี้ แต่ส้มเนียน ต้มตีนี่ของพี่สาวนะคะเพราะยายแมวกินไม่ได้ค่ะ มันแสลงกัน ตัวเนียนของยายแมวปลาแซลมอน กับโทด ปลาทูนึ่งนะคะ มีปลาส้มปลาเค็มกัน
I love
กับข้าวบานๆนะคะ
Hey, dog,
แกงหัวปลาแซลมอนนี่พี่สาวก็มันไม่กิน
dog, yeah, I want bye bye.
แต่ยายแมว จบ
You got your perfect. เจ้าจ๋า
โอ้โหโอ้โห
ฮ่าฮ่าฮ่า
อ๋อเสร็จแล้วนะคะ